สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน มาพบกับครูนิดนะคะ ในบทที่หก เรื่องเศษส่วนค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้โจทย์ปัญหาการบวกและการลบเศษส่วน ที่มีตัวส่วนตัวหนึ่ง เป็นพหุคูณของตัวส่วนอีกตัวหนึ่งค่ะ เมื่อเรียนจบแล้ว นักเรียนสามารถวิเคราะห์โจทย์ปัญหาการบวกและการลบเศษส่วนที่มีตัวส่วนตัวหนึ่งเป็นพหุคูณของตัวส่วนอีกตัวหนึ่งนะคะ ตู้ปลานะคะ มีน้ำอยู่เศษเจ็ดส่วนแปดของตู้ ขุนทำความสะอาดตู้ปลา โดยเอาน้ำออกเศษสามส่วนสี่ของตู้ จะเหลือน้ำในตู้ปลาเท่าใดคะ น้องขุนค่ะ ถ้าเอาน้ำออกเศษสามส่วนสี่ของตู้ จะเหลือน้ำอยู่เศษเจ็ดส่วนแปดลบเศษสามส่วนสี่ของตู้ หาผลลบของเศษเจ็ดส่วนแปดลบเศษสามส่วนสี่ก็จะได้ปริมาณน้ำที่เหลืออยู่ในตู้นะคะ เศษเจ็ดส่วนแปดลบเศษสามส่วนสี่ได้เท่ากับเศษเจ็ดส่วนแปดลบนำเศษสามส่วนสี่คูณด้วยสองทั้งตัวเศษและตัวส่วนค่ะ เนื่องจากตัวส่วนยังไม่เท่ากันนะคะ ได้เท่ากับเศษเจ็ดส่วนแปดลบเศษหกส่วนแปด ตัวส่วนเท่ากันแล้วนำตัวเศษมาลบกัน ตัวส่วนคงเดิมค่ะ ได้เท่ากับเศษหนึ่งส่วนแปด ดังนั้นน้ำในตู้ปลาเหลือเศษหนึ่งส่วนแปดของตู้ค่ะ ต่อไปนะคะ ลุงชมแบ่งพื้นที่ปลูกลำไยเศษหนึ่งส่วนสี่ไร่ แบ่งพื้นที่ปลูกสับปะรดมากกว่าปลูกลำไยเศษห้าส่วนแปดไร่ ลุงชมปลูกลำไยกี่ไร่ น้องออมสินค่ะ โจทย์ข้อนี้ถามอะไรคะ ลุงชมปลูกลำไยกี่ไร่ แล้วโจทย์กำหนดอะไรให้บ้างคะ ลุงชมแบ่งพื้นที่ปลูกลำไยเศษหนึ่งส่วนสี่ไร่ แบ่งพื้นที่ปลูกสับปะรดมากกว่าปลูกลำไยเศษห้าส่วนแปดไร่ เราทำอย่างไรดีคะ น้องออมสิน เราเขียนแผนภาพแสดงการเปรียบเทียบพื้นที่ปลูกลำไยกับพื้นที่ปลูกสับปะรดก่อนนะคะ ปลูกลำไยเขียนแผนภาพได้ดังนี้นะคะ ถ้าปลูกสับปะรดเท่ากับปลูกลำไย เขียนแผนภาพปลูกสับปะรดได้ดังนี้ค่ะ แต่ปลูกสับปะรดมากกว่าปลูกลำไยอยู่เศษห้าส่วนแปดไร่ จะต้องแบ่งแถบปลูกสับปะรดเป็นแปดส่วนเท่าๆกันนะคะ ส่วนที่เท่ากันนะคะ เศษหนึ่งส่วนสี่เท่ากับเศษสองส่วนแปด และส่วนที่มากกว่า คือเศษห้าส่วนแปด ลุงชมปลูกสับปะรดเศษหนึ่งส่วนสี่บวกเศษห้าส่วนแปด เนื่องจากตัวส่วนยังไม่เท่ากันนะคะ จึงนำเศษหนึ่งส่วนสี่คูณด้วยสองทั้งตัวเศษและตัวส่วน แล้วจึงบวกกับเศษห้าส่วนแปดค่ะ ได้เท่ากับเศษสองส่วนแปดบวกเศษห้าส่วนแปด นำตัวเศษบวกกันนะคะ ตัวส่วนคงเดิมค่ะ ได้เท่ากับเศษเจ็ดส่วนแปดไร่ค่ะ ในแผนภาพปลูกสับปะรดได้เศษเจ็ดส่วนแปด และจากการคำนวณได้เศษเจ็ดส่วนแปด ดังนั้นลุงชมปลูกสับปะรดเศษเจ็ดส่วนแปดไร่เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ต่อไปนะคะ ให้นักเรียนวิเคราะห์โจทย์ปัญหาต่อไปนี้ค่ะ ในระหว่างที่นักเรียนทำกิจกรรม ให้นักเรียนกดปุ่มพักเพื่อทำกิจกรรมก่อนนะคะ และเมื่อทำกิจกรรมเสร็จ ให้นักเรียนกดปุ่มเล่นต่อเพื่อเรียนต่อค่ะ นักเรียนวิเคราะห์โจทย์กันเรียบร้อยแล้วนะคะ งั้นเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ วันแรกบอยวิ่งได้เศษสองส่วนเจ็ดของระยะทางทั้งหมด เราเขียนแผนภาพได้ดังนี้นะคะ แล้ววันที่สองบอยวิ่งได้เศษแปดส่วนยี่สิบเอ็ดของระยะทางทั้งหมด วันใดวิ่งได้ระยะทางมากกว่าและมากกว่ากันเท่าใด จากแผนภาพนักเรียนพอจะทราบไหมคะ ว่าวันใดที่วิ่งได้ระยะทางมากกว่า ใช่แล้วค่ะ เป็นวันที่สองนะคะ งั้นเราไปแสดงวิธีทำกันค่ะ วันแรกบอยวิ่งได้ระยะทางเศษสองส่วนเจ็ดของระยะทางทั้งหมด วันที่สองบอยวิ่งได้ระยะทางเศษแปดส่วนยี่สิบเอ็ดของระยะทางทั้งหมด วันที่สองวิ่งได้ระยะทางมากกว่าวันแรก และมากกว่าอยู่ เศษสองส่วนเจ็ดลบเศษแปดส่วนยี่สิบเอ็ด เท่ากับเศษสองส่วนยี่สิบเอ็ดของระยะทางทั้งหมดค่ะ ดังนั้นนะคะ วันที่สองวิ่งได้ระยะทางมากกว่า และมากกว่าอยู่เศษสองส่วนยี่สิบเอ็ดของระยะทางทั้งหมดนั่นเองค่ะ วันแรกวิ่งได้ระยะทางเศษสองส่วนเจ็ดของระยะทางทั้งหมด ถ้าเราแบ่งวันแรกเป็น ยี่สิบเอ็ด ส่วนเท่าๆกัน จะได้ดังนี้นะคะ จะเห็นว่าวันที่สองวิ่งได้ระยะทางมากกว่าอยู่เศษสองส่วนยี่สิบเอ็ดนั่นเองค่ะ ข้อต่อไปนะคะ ให้นักเรียนวิเคราะห์โจทย์ปัญหาต่อไปนี้ค่ะ ในระหว่างที่นักเรียนทำกิจกรรม อย่าลืมกดปุ่มพักเพื่อทำกิจกรรมก่อนนะคะ และเมื่อทำกิจกรรมเสร็จ ให้นักเรียนกดปุ่มเล่นต่อเพื่อเรียนต่อค่ะ นักเรียนวิเคราะห์โจทย์ปัญหากันเรียบร้อยแล้วนะคะ งั้นเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ กิฟวิ่งออกกำลังกายเศษหนึ่งส่วนสองชั่วโมง เดินอีกเศษเจ็ดส่วนสิบสองชั่วโมง กิฟใช้เวลาออกกำลังกายทั้งหมดเท่าใด เราไปดูวิธีคิดกันนะคะ ระยะเวลาที่กิฟใช้ออกกำลังกายทั้งหมดเนี่ย หาได้จากนำระยะเวลาวิ่งออกกำลังกาย รวมกับระยะเวลาในการเดินนั่นเองค่ะ กิฟวิ่งออกกำลังกายเศษหนึ่งส่วนสองชั่วโมง กิฟเดินออกกำลังกายเศษเจ็ดส่วนสิบสองชั่วโมง กิฟจะใช้เวลาออกกำลังกายทั้งหมด เศษหนึ่งส่วนสองบวกเศษเจ็ดส่วนสิบสองเท่ากับเศษหกส่วนสิบสองบวกกับเศษเจ็ดส่วนสิบสองได้เท่ากับเศษสิบสามส่วนสิบสองหรือหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสิบสองชั่วโมงนั่นเองค่ะ ดังนั้นกิฟใช้เวลาออกกำลังกายทั้งหมด หนึ่งเศษหนึ่งส่วนสิบสองชั่วโมงค่ะ เรามาเขียนแผนภาพตรวจสอบคำตอบกันนะคะ กิฟวิ่งออกกำลังกายเศษหนึ่งส่วนสองชั่วโมง เขียนแผนภาพได้ดังนี้ค่ะ กิฟเดินออกกำลังกายเศษเจ็ดส่วนสิบสองชั่วโมง เขียนแผนภาพได้ดังนี้นะคะ หรือเศษเจ็ดส่วนสิบสอง เขียนในรูปของเศษหกส่วนสิบสองบวกเศษหนึ่งส่วนสิบสอง เศษหกส่วนสิบสองเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง กิฟใช้เวลาออกกำลังกายทั้งหมด หนึ่ง บวกเศษหนึ่งส่วนสิบสอง หรือหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสิบสองนั่นเองค่ะ ได้คำตอบตรงกับแบบแรกนะคะ ดังนั้นกิฟใช้เวลาออกกำลังกายทั้งหมด หนึ่งเศษหนึ่งส่วนสิบสองชั่วโมง เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ เรามาสรุปบทเรียนกันนะคะ การแก้โจทย์ปัญหาการบวกและการลบเศษส่วน ขั้นแรกนะคะ เริ่มจากการอ่านทำความเข้าใจโจทย์ปัญหาก่อนค่ะ จากนั้นวิเคราะห์และวางแผนแก้ปัญหา ดำเนินการหาคำตอบ และตรวจสอบความถูกต้องของคำตอบที่ได้ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ การแก้โจทย์ปัญหา การบวกและการลบเศษส่วน ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคน มาพบกับครูนิดนะคะ ในบทที่หก เรื่องเศษส่วนค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้โจทย์ปัญหาการบวกและการลบเศษส่วนจำนวนคละกันค่ะ เมื่อเรียนจบแล้ว นักเรียนสามารถแก้โจทย์ปัญหาการบวกและการลบเศษส่วนจำนวนคละนะคะแม่ซื้อปลาหนักสามเศษหนึ่งส่วนสี่กิโลกรัม ซื้อไก่หนักสองเศษหนึ่งส่วนสองกิโลกรัม แม่ซื้อปลาหนักกว่าซื้อไก่กี่กิโลกรัม น้องขุนค่ะ ทำอย่างไรดีคะ เปรียบเทียบน้ำหนักปลากับน้ำหนักไก่ จะได้ว่าปลาหนักกว่าไก่สามเศษหนึ่งส่วนสี่ลบสองเศษหนึ่งส่วนสองกิโลกรัม หาผลลบโดยเขียนจำนวนคละให้อยู่ในรูปเศษเกิน สามเศษหนึ่งส่วนสี่ลบสองเศษหนึ่งส่วนสอง นำจำนวนคละทั้งสองจำนวนนะคะ เขียนให้อยู่ในรูปเศษเกินค่ะ ได้เท่ากับเศษสิบสามส่วนสี่ลบเศษห้าส่วนสองได้เท่ากับเศษสิบสามส่วนสี่ลบ นำเศษห้าส่วนสองคูณด้วยสองทั้งตัวเศษและตัวส่วนนะคะ เนื่องจากตัวส่วนยังไม่เท่ากันค่ะ ได้เท่ากับเศษสิบสามส่วนสี่ลบเศษสิบส่วนสี่ ตัวส่วนเท่ากันแล้วนำตัวเศษมาลบกันตัวส่วนคงเดิมค่ะ ได้เท่ากับเศษสามส่วนสี่เขียนแสดงวิธีทำได้ดังนี้นะคะ แม่ซื้อปลาหนักสามเศษหนึ่งส่วนสี่กิโลกรัม ซื้อไก่หนักสองเศษหนึ่งส่วนสองกิโลกรัม แม่ซื้อปลาหนักกว่าซื้อไก่สามเศษหนึ่งส่วนสี่ลบสองเศษหนึ่งส่วนสองเท่ากับเศษสามส่วนสี่กิโลกรัมค่ะ ดังนั้นแม่ซื้อปลาหนักกว่าซื้อไก่เศษสามส่วนสี่กิโลกรัมค่ะ ข้อต่อไปนะคะ ขนุนใช้เวลาทำการบ้านวิชาคณิตศาสตร์ หนึ่งเศษสองส่วนห้าชั่วโมง และใช้เวลาทำการบ้านวิชาศิลปะ มากกว่าวิชาคณิตศาสตร์ เศษแปดส่วนยี่สิบชั่วโมง ขนุนใช้เวลาทำการบ้านวิชาศิลปะกี่ชั่วโมงคะ น้องต้นกล้าค่ะ โจทย์ถามอะไรคะ ขนุนใช้เวลาทำการบ้านวิชาศิลปะกี่ชั่วโมง แล้วโจทย์บอกอะไรบ้างคะ ขนุนใช้เวลาทำการบ้านวิชาคณิตศาสตร์ หนึ่งเศษสองส่วนห้าชั่วโมง และใช้เวลาทำการบ้านวิชาศิลปะมากกว่าคณิตศาสตร์ เศษแปดส่วนยี่สิบชั่วโมง เขียนแผนภาพแสดงการเปรียบเทียบนะคะ วิชาคณิตศาสตร์ใช้เวลา หนึ่งเศษสองส่วนห้าชั่วโมง วิชาศิลปะ ถ้าใช้เวลาทำเท่ากัน จะใช้เวลา หนึ่งเศษสองส่วนห้าชั่วโมงค่ะ แต่โจทย์บอกว่าใช้เวลาทำการบ้านวิชาศิลปะ มากกว่าอยู่เศษแปดส่วนยี่สิบชั่วโมง จากนั้นแบ่งแผนภาพเป็น ยี่สิบ ส่วนเท่าๆกันนะคะ จะได้ส่วนที่ใช้เวลามากกว่าคือส่วนสีเขียวค่ะ และส่วนที่ใช้เวลาเท่ากัน คือ หนึ่งเศษสองส่วนห้า หรือเท่ากับ หนึ่งเศษแปดส่วนยี่สิบ นั่นเองค่ะ ดังนั้นใช้เวลาทำการบ้านวิชาศิลปะ หนึ่งเศษสองส่วนห้า บวกเศษแปดส่วนยี่สิบ เท่ากับ หนึ่งเศษแปดส่วนยี่สิบ บวกเศษแปดส่วนยี่สิบ เท่ากับ หนึ่งเศษสิบหกส่วนยี่สิบ ชั่วโมงนั่นเองค่ะ เขียนแสดงวิธีทำได้ดังนี้นะคะ ขนุนใช้เวลาทำการบ้านคณิตศาสตร์ หนึ่งเศษสองส่วนห้าชั่วโมง ใช้เวลาทำการบ้านศิลปะ มากกว่าวิชาคณิตศาสตร์ เศษแปดส่วนยี่สิบชั่วโมง ใช้เวลาทำการบ้านวิชาศิลปะ หนึ่งเศษสองส่วนห้า บวกเศษแปดส่วนยี่สิบ เท่ากับ หนึ่งบวกเศษสองส่วนห้า บวกเศษแปดส่วนยี่สิบ ชั่วโมงค่ะ หรือเท่ากับ หนึ่งบวกเศษแปดส่วนยี่สิบ บวกเศษแปดส่วนยี่สิบ ดังนั้นได้คำตอบเท่ากับ หนึ่งเศษสิบหกส่วนยี่สิบ ดังนั้นขนุนใช้เวลาทำการบ้านวิชาศิลปะ หนึ่งเศษสิบหกส่วนยี่สิบ ชั่วโมงนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ให้นักเรียนวิเคราะห์โจทย์ปัญหาต่อไปนี้ค่ะ ในระหว่างที่นักเรียนทำกิจกรรม อย่าลืมกดปุ่มพักเพื่อทำกิจกรรมก่อนนะคะ และเมื่อทำกิจกรรมเสร็จ ให้นักเรียนกดปุ่มเล่นต่อเพื่อเรียนต่อค่ะ นักเรียนทำกิจกรรมกันเรียบร้อยแล้วนะคะ งั้นเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ แคนเดินออกกำลังกายวันแรกได้ สองเศษเก้าส่วนสิบกิโลเมตร ซึ่งมากกว่าเดินวันที่สองอยู่ หนึ่งเศษหนึ่งส่วนห้ากิโลเมตร วันที่สองแคนเดินได้ระยะทางเท่าใด เรามาดูวิธีคิดกันค่ะ ถ้าวันที่สองเดินได้เท่ากับวันแรก วันที่สองจะเดินได้ สองเศษเก้าส่วนสิบกิโลเมตร แต่วันแรกเดินได้มากกว่าวันที่สองอยู่ หนึ่งเศษหนึ่งส่วนห้ากิโลเมตร แสดงว่าวันที่สองเดินได้น้อยกว่าวันแรก หนึ่งเศษหนึ่งส่วนห้ากิโลเมตรค่ะ เรามาแสดงวิธีทำกันนะคะ แคนเดินออกกำลังกายวันแรกได้ สองเศษเก้าส่วนสิบกิโลเมตร ซึ่งมากกว่าวันที่สองอยู่ หนึ่งเศษหนึ่งส่วนห้ากิโลเมตร วันที่สองแคนเดินได้ระยะทาง สองเศษเก้าส่วนสิบ ลบ หนึ่งเศษหนึ่งส่วนห้า เขียนจำนวนคละให้อยู่ในรูปเศษเกินนะคะ ได้เท่ากับ เศษยี่สิบเก้าส่วนสิบ ลบ เศษหกส่วนห้า ได้เท่ากับเศษสิบเจ็ดส่วนสิบ หรือ หนึ่งเศษเจ็ดส่วนสิบกิโลเมตรค่ะ ดังนั้นวันที่สองเดินได้ระยะทาง หนึ่งเศษเจ็ดส่วนสิบกิโลเมตรนั่นเองค่ะ เรามาสรุปบทเรียนกันนะคะ การแก้โจทย์ปัญหาการบวกและการลบเศษส่วนจำนวนคละ เริ่มจากการอ่านทำความเข้าใจโจทย์ปัญหาก่อนนะคะ แล้วจึงวิเคราะห์และวางแผนแก้ปัญหา จากนั้นดำเนินการหาคำตอบค่ะ และตรวจสอบความถูกต้องของคำตอบที่ได้ด้วยนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ โจทย์ปัญหาการบวกและการลบเศษส่วนจำนวนคละไม่ยากเลยใช่ไหมคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ